พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม
ท่านเป็นลูกศิษย์นะของท่านพ่อลีนะวัดอโศการาม เคยพูดถึงธรรมะของท่านนะอยู่บ้างนะเมื่อสองสามวันก่อน มีคราวหนึ่งท่านได้ อาจารย์เล็กธุดงค์ไป ที่เชียงใหม่แล้วก็ไปปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่มั่น ซึ่งเป็นอาจารย์ของท่านพ่อลี ตอนนั้นเนี่ยหลวงปู่มั่นก็ มีชื่อเสียงแล้วแล้วก็มีพระไปปฏิบัติกับท่านเยอะ ถ้าเรา ถ้าเราว่าวันหนึ่งเนี่ยก็มีพระรูปหนึ่งป่วย ก็ไปขอยาจากหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นก็ตำหนิเลยว่าเนี่ย นี่ เอาอะไรเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง เอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งหรือว่าเอายาเป็นที่พึ่ง เรานี่นับถือศาสนาพุทธหรือนับถือศาสนายากันแน่ หลวงปู่มั่นไม่ให้ยานะ แต่ไม่กี่วันต่อมาก็มีพระรูปหนึ่งป่วย ก็ป่วยมา คงจะเป็นอาทิตย์แล้วล่ะ ท่านก็คงพยายามใช้สมาธิ เยียวยาแต่ก็ไม่หาย แล้วก็ไม่ยอมกินยาด้วย หลวงปู่มั่นพอทราบเข้าก็ ตำหนิเลยว่า นี่ทำไมไม่กินยา ทำไมทำตัวเป็นคนเลี้ยงยากแบบนี้ ลูกศิษย์หลายคนฟังแล้วคงจะสงสัยนะว่า หลวงปู่มั่นทำไมท่าน ไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่ บางทีก็บอกตำหนิคนที่มาขอยา แต่พอไม่ขอยา ไม่ยอมกินยาก็ตำหนิอีก ที่จริงเนี่ย ไม่ใช่ว่าหลวงปู่มั่นไม่คงเส้นคงวานะ เพียงแต่ว่าคำแนะนำของท่านเนี่ยท่านมุ่งเจาะจงไปที่ คนแต่ละคนซึ่งไม่เหมือนกัน คนบางคนหรือพระบางรูป อาจจะเป็นประเภทที่ว่าไม่ค่อยอดทน เอะอะอะไรก็จะขอยากินลูกเดียวท่าเดียว แต่ว่าพระบางรูปนะ ก็ดื้อ ไม่ค่อยรู้ประมาณในสังขารของตัวเอง ท่านก็ตำหนิเหมือนกันว่าทำไมนะ มียาแล้วไม่กิน ก็คงเหมือนกับหมอนะ หมอเนี่ย สำหรับบางคนที่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบออกกำลังกาย จนกระทั่งเป็นโรคอ้วน เบาหวานเนี่ย หมอก็จะแนะนำว่าให้ออกกำลังกายเยอะๆ แต่บางคนเนี่ยหมอก็บอกว่าให้พักผ่อนมากๆ เพราะว่าเขาทำงานหนักนอนน้อย จนร่างกายผ่ายผอม เวลาเราเจอหมอให้คำแนะนำแบบนี้เราก็ไม่สงสัยนะ ว่าเอ๊ะทำไมหมอ แนะนำไม่เหมือนกัน มั่วหรือเปล่านะ เราไม่สงสัยเพราะเราก็รู้ว่าเนี่ย คำแนะนำของหมอนี่ มันย่อมแตกต่างไป ตาม ประเภทของคนหรือตาม อาการนะ ความเจ็บป่วยที่แตกต่างกัน เจ็บป่วยต่างกันนะ นะบางคนนอนน้อยอ่ะหมอก็ต้องแนะนำให้พักผ่อนมากๆบางคน เอาแต่นั่งนั่งนอนนอนนะ กินอย่างเดียวนะหมอก็ต้องแนะนำให้ ออกกำลังกายเยอะๆมันไม่ใช่เป็นความไม่คงเส้นคงวาของหมอ นะแต่มันเป็น ความแตกต่างนะของคนนะ เวลาเราฟังคำสอนครูบาอาจารย์เนี่ย หรือแม้กระทั่ง คำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็ต้องคำนึงตรงนี้ด้วย คำนึงว่า ท่านหรือพระองค์เนี่ยนะท่านพูดกับใคร เพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน อย่างที่เคยเล่าเนี่ยนะในสมัยพุทธกาลเนี่ยมี พระรูปหนึ่งชื่อพระโสนโกริวิสะ ท่านเป็นคนที่ขยันทำความเพียรมาก แต่ว่าสังขารไม่ค่อยอำนวยนะ เท้าเนี่ยท่านเป็นประเภทสุขุมารชาติ ผิวบาง เป็นผู้ดีนะ ท่านเดินจงกรมมากเดินทั้งวันทั้งคืนจนกระทั่ง ขาแตก เลือดนี่ก็ไหลซิบๆเลยท่านก็ไม่ยอมหยุด เดินไม่ได้ก็คลานเข่าเอา เป็นคลานจงกรมไป แต่ก็ยังไม่มีอะไร นะคืบหน้า ปฏิบัติเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ยังไม่เห็นผลของการปฏิบัติ ไม่เห็นธรรมไม่รู้ธรรม นะท่านก็เลย ท้อถอย นะคิดอยากสึก พระเจ้าก็เลยเสด็จมา แล้วก็แนะนำการปฏิบัติด้วยการอุปมาอุปไมยนะ พิณสามสาย นะที่อุปมาถึงพิณเพราะว่าพระโสนะเนี่ยตอนเป็นฆราวาสเคยเป็น ช่าง ดีดพิณ เป็นนักดนตรีนะดีดพิณ พระเจ้าถามว่าเนี่ย พิณเนี่ยถ้าหากว่าขึงสายให้ตึงเนี่ย ดีดแล้วเพราะไหม พระโสนะก็บอกว่าไม่เพราะ แล้วถ้าหากว่า ขึงสายพิณหย่อนเนี่ยดีดเพราะไหมไม่เพราะ ทำยังไงถึงจะดีดให้เพราะนะก็ต้องขึงสายให้พอดีพอดี พระเจ้าก็เลยตรัสว่าเนี่ยก็เหมือนกันนะทำความเพียรเนี่ย ถ้าเพียรมากไปนะมันก็ฟุ้งซ่าน ถ้าเพียรน้อยไปมันก็เสื่องซึมเกียจคร้าน ให้เพียรแต่พอดี ก็คือ ให้ลดความเพียรลงหน่อย ลดความเพียรในที่นี้ก็คงจะรวมไปถึงความตั้งใจมุ่งมั่นด้วยนะ เพราะว่าท่าน พอทำความเพียรแล้วไม่ใช่ขยันอย่างเดียวนะใจก็คิดจะเอาด้วยจะเอาให้ได้จะเอาให้ได้ จะพยายามบังคับควบคุมจิตให้ได้อย่างที่ต้องการ พอพระเจ้าแนะนำอย่างนี้ พระโสณะก็นำไปปฏิบัติ ในที่สุดท่านก็บรรลุอรหัตผลนะเป็นพระอรหันต์ คำสอนหรือคำชี้แนะของพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านเจาะจงนะกับบุคคลที่ทำความเพียรอย่างหนัก นะจนจนเกินไปนะ ไม่ได้ทำความเพียรแต่พอดี นะใครที่ฟังแล้วเนี่ยนะ ถ้าหากว่าเป็นคนที่ไม่มีความเพียรเป็นคนที่เกียจคร้าน เอาคำแนะนำของพระพุทธเจ้าแบบนี้ไปปฏิบัตินี่ก็แย่นะ เพราะว่าตัวเองเนี่ย ที่จริงเนี่ยควรจะขยันให้มากขึ้น อันนี้จริงพระเจ้าก็ตรัสนะ กับพระหลายรูปนะให้เร่งทำความเพียรเร่งทำความเพียร นะแม้ป่วยนะแม้อาพาธก็ อย่าหยุดนะให้รีบระดมทำความเพียรเพราะว่า ให้คิดว่าต่อไปอาจจะป่วยหนักกว่านี้ถึงตอนนั้นก็ทำความเพียรไม่ได้ นะกับพระจำนวนมากที่ท่านก็สอนให้เร่งทำความเพียร แต่กับพระโสนะเนี่ย ท่านกลับแนะนำอีกอย่างนึงคือว่า ให้ลดความเพียรลง เวลาเรา อ่านมาถึงตรงนี้เนี่ย ถ้าเราเอาคำของพุทธเจ้ามาปฏิบัติ เพราะว่าถูกใจเรานะว่าเออเรา ไม่ค่อยอยากทำความเพียรอยู่แล้ว พอพระพุทธเจ้าแนะนำพระโสนะแบบนี้ก็เลยเอามาใช้กับตัวเองแบบนี้ก็ผิดนะ นะเสียท่ากิเลส ก็ต้องพิจารณาดูด้วยว่าเนี่ย พระองค์เนี่ย คำสอนเนี่ยพระองค์ สอนใคร และคนคนนั้นเนี่ยเหมือนเราหรือว่าแตกต่างจากเราหรือเปล่า พูดสมัยนี้คือว่าต้องรู้จักบริบทนะ บริบทของคำสอน นะสอนในโอกาสใด นะ หรือว่าเทศให้ใครฟัง ไม่งั้นเนี่ยเราจะเข้าใจธรรมะของครูบาอาจารย์หรือของพระพุทธเจ้าเนี่ยผิดพลาด หรือว่าบางทีก็ตำหนิว่าเนี่ยท่านสอน นะ ไม่คงเส้นคงวาเลย ตรงนี้สอนอย่างหนึ่งตรงนั้นสอนอย่างหนึ่ง ตรงนี้สอนให้ปล่อยวาง เพราะสังขารไม่เที่ยง แต่ตรงนี้สอนให้ขวนขวายทำความเพียร พยายามเพราะสังขารไม่เที่ยง ตกลงเอาอะไรแน่ จริงๆถูกทั้งสองอย่างนะ แต่ว่า ความหมายเนี่ย หรือว่า จุดมุ่งหมายเนี่ยแตกต่างกัน สอนให้ปล่อยวางเนี่ยให้ทำจิต แต่ขณะเดียวกันก็ต้องทำกิจด้วยคือมีความขยันหมั่นเพียรมีความ ขวนขวายพยายามไม่ประมาท พูดง่ายคือว่าเมื่อ ฟังธรรมะของครูบาอาจารย์หรือของพระพุทธเจ้าต้องใช้ปัญญา แยกแยะใคร่ครวญ เคยมี ลูกศิษย์นะพระรูปหนึ่งถาม หลวงพ่อชา ว่าเนี่ย เวลาทำสมาธิแล้วเนี่ยใจมันเตลิดฟุ้ง ภาวนาอย่างไร ใจจึงจะสงบ หลวงพ่อชาตอบว่าไงท่านบอกว่าเตลิดก็ช่างมัน เดี๋ยวมันหยุดคิดเดี๋ยวมันขี้เกียจคิดมันก็หยุดคิดไปเองอ่ะ บางคนก็สงสัยเอ๊ะ บางแห่งบางที่หลวงพ่อท่านก็สอนว่าให้ ให้รู้จักควบคุมความคิด อย่าปล่อยใจลอยอย่าปล่อยใจฟุ้งซ่าน อย่าส่งจิตออกนอก แต่ทำไมตรงนี้บอกว่าเตลิดก็ช่างมัน ทำไมท่านสอนขัดแย้งกัน ไม่ได้ขัดแย้งหรอกนะ เวลาท่านสอนว่าเนี่ยสอนกับคนที่ ไม่ค่อยสนใจปฏิบัติหรือว่าคนทั่วๆไปเช่นฆราวาสเนี่ยซึ่งมักจะ ชอบปล่อยใจลอย ท่านก็สอนว่าให้รู้จักควบคุมจิต นะ อย่าส่งจิตออกนอก แต่กับคนบางคนซึ่งปฏิบัติแล้วก็ตั้งใจมาก นะ มุ่งจะบังคับจิตนะคอยเพ่งคอยจ้อง เวลาจิตมันฟุ้งก็หงุดหงิดฟุ้งซ่านเวลาจิตมันฟุ้งก็หงุดหงิด แล้วก็เครียด นะ กับคนแบบนี้นะท่านก็สอนว่าให้ปล่อยปล่อยมันซะอย่าไปบังคับจิตมาก มันจะเตลิดก็ช่างมัน คือสอนคนไม่เหมือนกันไงนะ คนที่ไม่ค่อย เอาเรื่องเอาราวอยู่แล้วหรือคนที่ชอบปล่อยใจฟุ้งซ่านเนี่ยถ้าเกิดว่า ฟังคำสอนของของพระหลวงพ่อชาแบบนี้แล้วเนี่ย ถ้าเอามาใช้ไม่ถูกนี่มันก็ยิ่งฟุ้งเข้าไปใหญ่นะเตลิดก็ช่างมัน ให้เรารู้ว่าท่านสอนเนี่ยกับคนที่ ตั้งใจจะบังคับควบคุมจิต นะ เป็นคนที่ พยายามบังคับจิต ซึ่งก็เกิดขึ้นกับนักปฏิบัติจำนวนมาก นะ ไอตอนที่ไม่ ไม่รู้เรื่องการปฏิบัติก็ปล่อยใจลอย นะ พอมา ปฏิบัติเข้า นะ มันก็เบี่ยงไปอีกทางหนึ่งนะ ก็คือพยายามบังคับจิต พยายาม ข่ม ความคิด นะไม่ให้มันคิด ซึ่งก็เกิดผลก็คือ เกิดความเครียดเกิดความหงุดหงิดขึ้นมาเกิดบางคนถึงกับท้อแท้ท้อถอย เลิกปฏิบัติ หรือไม่เช่นนั้นก็มีอาการ ประหลาดประหลาด หลวงพ่อคำเขียนนั้นเคยเล่านะ ตอนที่ท่านไปสอนธรรมที่วัดโมก ก็มีโยมผู้ชายคนหนึ่งก็นะมาปฏิบัติด้วย นะก็ตั้งใจปฏิบัติ แต่วันหนึ่งเนี่ยพอถึงเวลาทำวัดเช้าก็ไม่เห็น ไม่มาทำวัดเช้าเหมือนเคย ได้เวลาฉันเวลาอาหารแล้วก็ยังไม่มาตักอาหาร หลวงพ่อท่านฉันเสร็จ ก็เลยไปที่กุฏินะของชายผู้นั้น แล้วก็เรียก ก็มีเสียงตอบมาเลยนะ หลวงพ่อหลวงพ่อช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย หลวงพ่อก็ไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าชายผู้นั้นเนี่ย กำลังนั่ง สร้างจังหวะแต่ว่า มือเนี่ยนะมันไปติดที่หน้าอก ขยับไม่ได้เลยนะ สร้างจังหวะนะมือเนี่ยไปไปทาบที่หน้าอกเนี่ย เคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงก็ไม่ได้ขยับก็ไม่ได้ ก็บอกว่าเนี่ยเป็นงี้มาตั้งแต่เช้ามืดแล้ว ก็เลยไปทำวัดไม่ได้ นะจนถึงเวลาฉันเวลาอาหารนี่ก็กี่โมงนะแปดโมง ก็แสดงว่าอยู่ในท่านั้นห้าชั่วโมงแล้ว หลวงพ่อรู้เลยนะว่าเกิดอะไรขึ้น มีสาเหตุจากอะไร ท่านก็เลยชวนคุยนะถามว่า นะบ้านอยู่ที่ไหน มีลูกกี่คน นะชายคนนั้นก็ตอบนะ มีลูกผู้ชายกี่คนลูกผู้หญิงกี่คน แล้วออกเรือนไปหมดหรือยังแต่งงานไปหมดแล้วครับ มีหลานกี่คน แล้วก็จารนายนะหลาน มีทั้งหมดกี่คน ระหว่างที่เขาตอบเนี่ยหลวงพ่อบางทีก็ซักก็แย้ง เขาก็ ชี้แจง ชวนคุยไปเรื่อยๆเนี่ยเรื่อง ครอบครัวเรื่องการงาน ชวนคุยจนกระทั่งชายผู้นั้นนี่เพลินเลยนะ แล้วจู่ๆเนี่ยมือที่ค้างนะที่หน้าอกก็ตกลงมา ตกลงมาก็ยังไม่รู้ตัวนะจนกระทั่งหลวงพ่อทักว่าเนี่ยมือตกลงมาแล้วนะ โอ้ เขาดีใจมากเลยนะว่าตอนนี้กลับมาเป็นปกติแล้ว สิ่งที่หลวงพ่อทำคืออะไรนะ ก็คือชวนเขาเนี่ยนะเอาจิตส่งออกไปข้างนอก ปกติครูบาอาจารย์นี่ก็ เตือนนะว่าอย่าส่งจิตออกนอกอย่าส่งจิตออกนอกเนี่ยแต่กับรายนี้เนี่ย หลวงพ่อรู้ว่าเนี่ยเขามีอาการแบบนี้เพราะว่าจิตมันเพ่งเข้าในมาก จิตมันเพ่ง นะเพ่งที่มือ เพ่งที่ใจ คอยไปควบคุม จิตคอยไปเฝ้ามองว่าใจมันจะคิดอะไรไหม คอยไปกดข่มความคิด มันก็เลยมีอาการเพี้ยนนะเพราะจิตมันพยศนะพอจิตมันพยศเข้า มันก็มีอาการทางกายหลายอย่าง หลวงพ่อรู้ว่าเนี่ยถ้าปล่อยให้จิตนะเพ่งเข้าในเนี่ยมันก็จะไม่หาย ก็เลยต้องชวนนะชวน ดึงจิตออกไปข้างนอก ออกไป สนใจรับรู้นะ เรื่องลูกเรื่องหลานหรือว่าสนใจ ในการสนทนากับหลวงพ่อแทน ก็เลยค่อยๆแงะจิตออกมานะ ค่อยๆแงะจิตออกมา จนกระทั่งจิตเนี่ยมันกลับมาเป็นปกติจากการที่เพ่งเข้าใน พอดึงออกมาข้างนอกเนี่ยมันก็เริ่มเข้าสู่ภาวะที่ปกติหรือว่าพอดีพอดี พอใจสบายแล้วเนี่ยนะมือมันก็ตกเนี่ย วิธีนี้เนี่ยนะ ก็เป็นวิธีที่หลวงพ่อใช้บ่อยนะกับคนที่ ปฏิบัติมากไป จนมีอาการเพี้ยนบางทีถึงขั้น หลงอารมณ์หรือว่าวิปัสสนู วิปัสสนูเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยนะบรรลุธรรมแล้ว เหนือกว่าคนธรรมดา แต่อากัปกิริยานี่ มันแย่คนธรรมดานะคือมองจากสายตาคนภายนอกคือเพี้ยนหรือบ้า หลวงพ่อก็ต้องชวนนะชวนให้เขา ส่งจิตออกนอกให้ไปขุดหลุมนะ ขุดหลุมส้วม นะขุดจนเพลียเลยขุดแล้วขุดอีกขุดแล้วขุดอีกจนทั้งหลุดจากอารมณ์ อันนี้เวลา ได้ยินคำแนะนำแบบนี้เนี่ยก็ให้รู้ว่าเนี่ย ท่านใช้กับคนที่ จิตมันไม่สมดุลจิตมันเพ่งเข้าใน แต่ถ้าเกิดคนที่ชอบส่งจิตออกนอกเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านก็จะบอกว่าให้ ให้รู้จักกำหนดนะมาอยู่มารู้ที่กาย นะอย่าส่งจิตออกนอก อย่าปล่อยใจเตลิดนะ ให้เวลาเราฟังคำสอนครูบาอาจารย์เนี่ย หรือว่าคำแนะนำของท่านเนี่ย ก็ต้องรู้นะว่า ท่าน ทำเพื่ออะไรนะกับใคร กับบางคนนะท่านก็ชวนให้ส่งจิตออกนอก มีบางคนเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยมาอยู่กับท่าน ท่านก็พานะพาไป เที่ยวป่า ไปดูต้นไม้ ไปชี้นะว่าเนี่ยต้นไม้ต้นอะไรนั่นอะไร คือคนที่ซึมเศร้าเนี่ยจิตมัน จมอยู่กับความคิดและอารมณ์ของตัวเนี่ย ยิ่งจมอยู่ในอารมณ์เนี่ยยิ่งอาการก็กำเริบ หนักขึ้นก็ต้องดึงออกมานะดึงออกมาไปรับรู้สิ่งต่างๆนอกตัว จะให้มาภาวนานี่ไม่ได้ หลวงพ่อคำเขียนเนี่ยถ้าเจอ คนแบบนี้ท่านไม่ค่อยแนะนำให้ภาวนาเท่าไหร่เพราะว่ายิ่งภาวนาจิตมันยิ่ง เข้าไปข้างในโดยเฉพาะภาวนาแบบที่เรียกว่ามาดูความคิด หรือว่ามา มาดูกายดูใจเนี่ย เพราะส่วนใหญ่พอ พอให้กลับมาดู ข้างในแล้วเนี่ยมันยิ่งถลำลึกเข้าไปในอารมณ์ นะในเหตุการณ์ร้ายๆในอดีต นะจะช่วยได้ต้องดึงออกมานะไปรับรู้สิ่งภายนอกแทน ไปรับรู้นะ โลกภายนอกนะต้นไม้ นะสิงสาราสัตว์ มันก็ช่วยทำให้จิตค่อยๆกลับคืนสู่ภาวะที่ สมดุลนะหรือว่าเป็นปกติ ในเวลา เรารู้จักใคร นะที่เขาซึมเศร้าเนี่ย จะเป็นลูกเป็นหลานเป็นเพื่อนเนี่ยไม่ใช่ว่าจะแนะนำให้เขามา มานั่งภาวนานะตะพึดตะพือนะ เดี๋ยวนี้หลายคนไม่ได้คิดว่าภาวนาเนี่ย โดยเฉพาะการนั่งสมาธิ หรือการเจริญสติในรูปแบบนี้มันจะเป็นคำตอบสำเร็จรูป นะสำหรับคนที่มีอาการทางจิต กรณีแบบนี้นี่ต้องนะ ต้องออกไปทำโน่นทำนี่มากกว่าไม่ใช่ให้อยู่นิ่งๆเพราะถ้าอยู่นิ่งๆแล้วเนี่ยมันก็จะหลุดเข้าไปในความคิดถลำเข้าไปในอารมณ์ แล้วจมดิ่งไปเรื่อยๆต้องดึงออกไปให้ไปทำโน่นทำนี่ออกกำลังกาย นะไปปลูกต้นไม้ นะ เลาะตะเข็บผ้านะถักโครเชต์วาดรูปไป นะแต่ให้มีสติอยู่กับสิ่งที่ทำเพียงแต่ว่าให้จิตมันไปอยู่ข้างนอก หลายคนเนี่ยตั้งใจปฏิบัติมากเนี่ย ก็จะมีอาการนะ ที่ประหลาดประหลาด คล้ายๆกับโยมคนที่ เพิ่งพูดถึงเนี่ย บางคนนี่เป็นหมอนะ แต่ว่าตั้งใจปฏิบัติมากเนี่ย ทำไปนานๆเนี่ยปรากฏมือนี่สั่นเลยนะตากระพริบ ทำอะไรก็ ทำไม่ค่อยได้จะผ่านี่ก็ผ่าไม่ได้มือสั่น นะ มีความเครียดมีความวิตกกังวล นะคำแนะนำเนี่ยสำหรับ ผู้ป่วยแบบนี้ไม่ใช่ผู้จริงก็ไม่ใช่ผู้ป่วยนะสำหรับคนที่มีอาการแบบนี้คือต้องเลิกปฏิบัติไปเลย เลิกปฏิบัติ เพราะว่าถ้าปฏิบัติเนี่ย มันก็จะเอาแต่จ้อง แล้วเกิดความเกรงความเครียด สำหรับคนส่วนใหญ่เนี่ยควรจะมาปฏิบัติเพราะว่าจิตมันฟุ้ง แต่สำหรับคนบางคนเนี่ยควรจะต้องเลิกปฏิบัติไปสักพัก หรืออย่างน้อยก็ปฏิบัติในรูปแบบก็เลิกสักก่อนหยุดสักหยุดระงับสักพัก นี่เวลาเวลา เวลา เราปฏิบัติเนี่ยนะ คำแนะนำของครูบาอาจารย์ หรือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย เมื่อได้ยินได้ฟังได้อ่านเนี่ย มันต้องใช้ปัญญาประกอบด้วยนะว่า เป็นไปเพื่ออะไรนะหรือว่า แนะนำสั่งสอนกับใคร นะ ไม่งั้นเราจะเข้าใจผิดได้ง่าย หรือยิ่งกว่านั้นคือเอาคำแนะนำ ที่ถูกใจเรา นะมาใช้ ซึ่งที่จริงก็คือถูกใจกิเลส อย่างเช่นผู้จาแนะนำพระโสนโกริวิสาว่าให้หย่อนความเพียรลงอ่ะ เราก็หย่อนบ้างสิทั้งที่ความเพียรก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้ว นะกิเลสนี่บางทีมันก็ฉลาดนะมันก็ รู้จัก นะดึงเอาคำแนะนำสั่งสอนที่ถูกใจกิเลสเนี่ย เอามา เอามาใช้กับตัวเองนะ หรือเอามาเป็นข้ออ้างที่ทำให้ นะ ทำให้เฉื่อยชา หรือว่าทำให้ เกียจคร้านมากขึ้น อันนี้ก็เป็นอันตรายเหมือนกันนะถ้าหากว่าไม่รู้จัก พิจารณา ให้ ถูกต้องว่าคำสอนนี่เนี่ย มันเป็นไปเพื่ออะไรเพราะถ้าไม่พิจารณาถูกต้องเนี่ย มันก็มาใช้เพื่อสนองกิเลสตัวเอง เพราะมันถูกใจ ทั้งที่มันอาจจะไม่ถูกต้องก็ได้ จะเอาคำสอนมาเนี่ยก็ต้องพิจารณาว่ามันถูกต้องเหมาะสมกับเราไหม นะ ไม่ทำให้เราดีขึ้นหรือเปล่านะ แล้วขณะเดียวกันเนี่ยเวลาเรามีปัญหาเนี่ย เราก็ต้องรู้จักแก้ปัญหาด้วยตัวเราเองด้วยนะ เราจะยึดเอาคำสอนครูบาอาจารย์เอามาใช้เป็นสูตรสำเร็จรูปกับตัวเองนี่ก็ ยังไม่ได้ทีเดียว เพราะว่าคำสอนครูบาอาจารย์เนี่ยท่านอาจจะเหมาะกับคนอื่นแต่ไม่ค่อยเหมาะกับเราในในเวลานั้น อย่างที่ท่านสอนว่าเนี่ยอย่าปล่อยใจเตลิด นะให้รู้จัก ดูจิตนะหรือว่าบังคับจิตไม่ให้มันเป็นมีอกุศล ให้คนที่เพ่งอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดทำอย่างนั้นเนี่ยก็ยิ่งแย่ แต่สิ่งที่ควรทำก็คือพยายามเนี่ย ค่อยๆน้อมจิตออกไปข้างนอก จิตมันเพ่งเข้าใน ในวิธีที่อย่างแง่จิตออกมาเนี่ยคือต้องออกไปรับรู้สิ่งภายนอกให้มากขึ้น สมัยที่อาตมาปฏิบัติใหม่ๆที่วัดสนามในกับหลวงพ่อเทียนเนี่ย ก็มีอาการแบบนี้นะจิตมันเพ่งเข้าในจนเครียด จนปวดโน่นปวดนี่ แล้วก็รู้เลยว่าเนี่ยเป็นเพราะเราปฏิบัติผิดนะ เราเพ่งมากไป แต่พอจะ ทำสบายๆนี่มันก็ยากนะเพราะมันจะเพ่งอย่างเดียวเลย ยกมือสร้างจังหวะก็ปรี๊ดเลยนะ ยกมือสร้างจังหวะไม่ได้เพราะยกมือแค่ครั้งสองครั้งเนี่ยมันก็เครียดนะ ต้องเดินจงกรมแต่เดินจงกรมแล้วเนี่ยมันก็ยัง อดไม่ได้ที่จะเพ่งนะ ข้างเพ่งเข้าไปข้างใน ก็เลยต้องพยายามดึงจิตออกไปข้างนอกด้วยการ ทอดสายตาไปที่ ประตูส้วมนะประตูส้วมนี่มันอยู่มันอยู่มันอยู่สุดทางจงกรม นะเวลามองเนี่ยมองไปที่ประตูส้วมเลย เพื่อดึงจิตให้มันออกไปข้างนอก ไอ้วิธีแบบนี้ครูบาอาจารย์ก็ไม่แนะนำนะกับคนทั่วไปนะแต่เรารู้ว่า ตัวเราเนี่ยมันต้องใช้วิธีนี้ ถึงแม้ว่าดูเหมือนว่าจะเป็นการปฏิบัตินอกครูนะแต่ที่จริง ครูบาอาจารย์ที่ฉลาดท่านก็ ก็คงจะแนะนำแบบนี้เหมือนกันนะกับลูกศิษย์บางคนที่มีปัญหาแบบนี้ ให้พอส่งจิตออกไปข้างนอกนะ ดึงจิตออกออกจากใจเนี่ย มันก็ค่อยเริ่มเข้าสู่ความสมดุล แล้วก็อาการที่ประหลาดประหลาดก็ค่อยๆหายไป และหลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถจะสร้างจังหวะได้สามารถจะปฏิบัติได้เหมือนปกติเหมือนคนทั่วไป งั้นเราต้องรู้จักแก้อารมณ์ของเราเองด้วยนะ การแก้อารมณ์เนี่ยก็ต้องรู้จักมองว่าสาเหตุของ ปัญหาคืออะไร แล้วก็แก้อารมณ์ของตัวเองให้ได้ บางทีก็ต้องอาศัยคำสอนครูบาอาจารย์ แต่บางทีก็ต้อง เอ่อ เอ่อ หาทางออกด้วยตัวเองซึ่งอาจจะไม่ตรงกับคำสอนครูบาอาจารย์ นะที่ใช้เป็นมาตรฐานทั่วไป แต่ถ้ามัน ได้ผลนะมันก็น่าลองทำ ก็สำคัญคือว่าอย่าใช้วิธีการที่มันไปสนองกิเลสของตัว เพราะกิเลสมันก็ฉลาดเหมือนกันนะ มันก็หาข้ออ้างต่างๆมา เพื่อจะทำให้ เราหลงเชื่อมัน เช่นพอเครียดมากๆก็ไปกินเหล้าเดี๋ยวไปสูบบุหรี่ดีกว่า อันนี้อย่าไปทำอย่างนั้นนะ แต่ถ้าเกิดว่าทำใจสบายๆนะปล่อยใจให้มัน ให้มันออกไปข้างนอกบ้าง เพราะว่ามัน มันเครียดมากไปแล้ว อย่างนี้นี่ก็ยังพอ ยังน่าจะดีกว่านะ แล้วครูบาอาจารย์ท่านก็ใช้วิธีนี้นะกับหลายคนที่ เครียดมากนะ เป็นวิธีการที่ไม่ได้เกิดผลเสียอะไรนะดีกว่าไปหาเหล้าไปหาสิ่งเสพติดไปหา หรือไปไปชวนไปคุยไปสูบบุหรี่เนี่ย อันนั้นเนี่ยแสดงว่าโดนกิเลสหลอกแล้ว เพราะฉะนั้นการแก้อารมณ์ของเราเนี่ยมันต้องแก้ให้ถูกนะ ต้องใช้ปัญญาและสติกำกับด้วย เอาชาตินี้ก็เท่านี้นะกราบพระ